หนักใจอยู่ใช่ไหมคะ บริหารร้านค้าจนปวดหัว ให้ Commerzy ระบบจัดการร้านค้าออนไลน์ ช่วยจัดการออเดอร์จากทุกแพลตฟอร์ม ไม่มีตกหล่นแน่นอนค่ะ เชื่อมต่อ Marketplace ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada TikTok Shop และ Line My Shop ระบบรวมแชทมาจัดการในหน้าเดียว ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line โอ เอ และ Shopee ไม่ต้องสลับหน้าจอไปมาสำหรับหน้าร้านเราก็มีระบบ พี โอ เอส ที่เชื่อมต่อเข้ากับคลัง ขายได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ มี sale page ที่ช่วยให้คุณปิดการขายในโซเชียลได้ง่ายๆ ในหน้าเดียว มีเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซ เว็บไซต์ขายสินค้าออนไลน์ สร้างความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์ ยังสามารถขายสินค้าช่องทางอื่นๆ ได้ไม่มีสะดุด รองรับฟีเจอร์ดูดคอมเมนต์ ซี เอฟ ไลฟ์สดและใต้โพสต์ใน Facebook พร้อมส่งลิงก์บิลสรุปยอด ติดตามสถานะออเดอร์ แจ้งเลขพัสดุอัตโนมัติใน inbox ระบบ Commerzy มีระบบตัวแทนจำหน่ายแบบไม่สต็อกสินค้าอยู่ สอง แบบ หนึ่ง ตัวแทนจำหน่ายแบบ dropship ตั้งค่าเลเวลได้ มีราคาพิเศษให้กับตัวแทนและเช็คสต็อกได้ตลอดเวลา สอง ตัวแทนจำหน่าย Affiliate มีลิงก์โปรโมท เช็คสต็อกสินค้าและค่าคอมมิชชั่นได้ตลอดเวลา ตัวแทนจะเยอะแค่ไหนระบบเราไม่จำกัดค่ะ ระบบ Commerzy เก็บประวัติข้อมูลลูกค้า มีรายงานยอดขายที่คำนวณต้นทุนและกำไร และมีรายงานสต็อกและรายงานการจัดส่งให้ครบถ้วน เชื่อมต่อระบบขนส่งชั้นนำ ไม่ว่าจะเป็นไปรษณีย์ไทย แฟลช เค อี เอ็กซ์ เอฟ พี เอ็กซ์ หรือ Best Express ทั้งยังมีการแจ้งเลข tracking ขนส่งให้กับลูกค้าโดยอัตโนมัติ มีระบบตรวจสอบสลิปโดยอัตโนมัติ เช็คทุกสลิปที่มียอดโอนเข้ามา หมดปัญหาสลิปปลอมสลิปซ้ำ มีระบบบาร์โค้ดตรวจเช็คสินค้าก่อนแพ็คป้องกันการหยิบผิด พร้อมระบบ ซี อาร์ เอ็ม สะสมแต้มทุกยอดคำสั่งซื้อ มาใช้แลกของรางวัล รักษาฐานลูกค้าเก่า และดึงลูกค้าใหม่มาเป็นลูกค้าประจำ ระบบ Commerzy จัดการออเดอร์ได้ง่ายๆ ทดลองใช้ฟรี สิบห้า วัน ใครสนใจติดต่อตามข้อมูลท้ายคลิปได้เลย